โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Net NSTV เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมมาทำเล่นๆนะฮะในช่อง Net NSTV ของเรานะครับผมอาจจะลงช่อง TikTok ด้วยนะครับผมก็จะเป็นช่อง Net Star นะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทั้ง Net NSTV แล้วก็ Net Star กันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำการสุ่มกาชาการ์ดน้ำเงิน 5 step กันนะครับผมก็คือตู้รวม EX นะครับผม 5 step กาชาตัวอีเวนต์ฤดูกาล 168 ของเรามาดูกันว่าเราจะได้ EX หรือไม่ในการ์ดน้ำเงินนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สุ่มการ์ดน้ำเงินแล้วได้ EX หรือได้ตัวดีๆก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มสุ่มครั้งที่ 1 ของการ์ดน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับผมมา step ที่ 1 ของเรามา 3 คนนะครับผมกล่องน้ำตาลนะฮะโซโลและนามิมาเองนะครับผมและเป็นธงแดงนะฮะธงแดง 32 GR นะครับผม 32 GR และเป็น full ดำครับผมมาดูที่ธงครับผมโอ้โหมาคนเดียวเสี่ยวทั้งซอยนะครับผมเรามาดูกันว่าธงแดงของเราตัวเกมจะให้อะไรมาเอ่ยตัวเกมให้โอ้โหบาโทโลเมโอโอ้โหสภาพ <laughs> เปิดตัวแรกมาก็ถือว่าดีแหละมันก็ดีแหละนะครับผมอย่าหวังอะไรกับตัวฟรีเลยนะครับผมไปกันต่อครับผม อีก1ใบสีน้ำเงินนะครับผมรอบนี้ไม่มีกล่องมา3คนเป็นบรูคแล้วก็อุซบนานะครับผมรอบนี้เป็นธงทองนะฮะธงทองจะให้อะไรเราเอ่ย ธงทองจะให้อะไรเราเอ่ย ธงทองจะให้อะไรเราเอ่ยเป็นสายโร่ครับผมขอตัวที่เล่นได้โอ้โห โคตรจะเล่นได้เลยนะครับผมตัวนี้และเป็น6ดาวเลยหรือเปล่า6ดาวหรือ5ดาววะ6ดาวหรือ5ดาววะ5ดาวนะฮะ ไปกันต่อครับโอ้กดผิดไปกันต่อครับผมอีก step ที่1เอ้ย step ที่1ผ่านไป step ที่2ผ่านมาแล้วก็ step ที่3นะครับผมการันตีตัวละคร4ดาว1ตัวยังไม่มีตัวที่เล่นได้เลย EX หมดหวังนะครับผม3คนโซโรโรบิน กล่องแดงมา32 GR และธงทองถ้าได้ EX นะตัวไหนก็ช่างผมจะยัดเวล100เลยถ้าเกิดได้ EX นะ มาครับผมโอ้โห พูดคุ้มคู่นี่ เกือบเสียเศษแล้วไหมล่ะเป็นสายหมัดครับผมเป็นคิดเลอร์นะฮะคิดเลอร์คิดเลอร์เอ้ยคิดเลอร์มันก็สนุกนะแบบมีดอย่างเฟี้ยวสมัยนั้นนะฮะยุคนั้นนะฮะมาครับผมสายวิ่งของเราเป็นใครเอ่ย โอ้โหหน้ากากอีกาดำคาราสึนะครับผม มีตัวไหนเป็น 5 ดาวไหมตัวนี้เป็น 5 ดาวเลยหรือเปล่าเป็น 6 ดาวครับผมและตัวนี้จะเป็น 5 ดาวเลยหรือไม่ 5 ดาวเหมือนกันนะฮะ ไปกันต่อครับผม 4 ดาว 1 ตัว การ์ดน้ำเงินครั้งที่ 4ดูกันว่าจะได้ตัวอะไรเอ่ยมาครับผมจินเบ แฟรงกี้แล้วก็โซโรมารอบนี้ไม่มีกล่องนะสงสัยกล่องไปอยู่ใน step ที่ 3 หมดแล้วนะครับผม32 GR นะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้ตัวที่เล่นได้หรือไม่ที่เปิดมายังไม่มีตัวไหนที่เล่นได้เลยนะ คิดเลยก็งั้นๆแหละมันยังไม่มีตัวไหนเล่นได้เลยนะครับผมโอ้ดวงสงสัยดวงไม่มีนะฮะ ทำช้ำช้ำอูซบโอ้โหบัตรซบจริงๆ นะครับผม การ์ดน้ำเงินใบสุดท้าย step ที่ 5 รอบที่ 1 จะหมดลงไปภายในไม่ช้าหรือรอบสุดท้ายนั่นเอง ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยว่าผมจะได้ตัวอะไรเอ่ยนะฮะไปต่อครับผม50เพชรหนึ่งการ์ดน้ำเงินสิ การ์ดน้ำเงินมาผมใบสุดท้ายขอตัวที่เล่นได้ด้วยเถิดขอตัวที่เล่นได้ด้วยเถิดขนาดมันมาแบบว่าแบบดีๆมันยังไม่ออกไอ ตัวละครที่มันแบบสามารถเล่นได้เลยนะ มาครับผมมาแค่2ตัวแต่ว่ามันเล่นไม่ได้นะ step เมื่อกี้ นะครับผมแฟรงกี้ โจนี่ตัวที่2โคบี้ตัวต่อไปบังกี้ดีดูฟี่ตัวต่อไปโลโลโนอาโซโรและตัวสุดท้ายสายโร่นะครับผม ใครวะโอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยจริงๆนะฮะ สรุปแล้วผมก็ไม่ได้อะไรอีกเช่นเคยนะครับผม อันนี้ก็อยากสุ่มนะแต่ว่ากลัวมันไม่ออกนะครับผมจะดองเพชรไว้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสุ่มการ์ดน้ำเงินของเราใน ID หลักนะฮะ ก็บอกเลยว่าไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะครับผมเป็นตัวละครที่เล่นไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ก็มันก็โอเคนะสลับมือใหม่ที่สุ่มแล้วก็อาจจะได้ตัวที่เป็นซับได้ด้วยนะครับผมแจกฟรีก็งี้แหละนะครับผมดวงไม่มีก็อดนะครับผมถ้าเกิดดวงมีแต่เพชรไม่มีก็จบเหมือนกันนะฮะต้องมีทั้งเพชรแล้วก็มีทั้งดวงด้วยนะครับผม แต่ว่าตู้สุ่มรวม EX ผมไม่ได้ทำเนื่องจากไม่มี ID ดองเพชรนะครับผมคลิปสุ่มการ์ดน้ำเงินก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Net NS TV กันด้วยนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆมาดูว่าการ์ดน้ำเงินจะออกอะไรบ้างนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สุ่มแล้วออกตัวไหนบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับผมแบบได้ตัวเฟี้ยวๆฟ้าๆก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย